สวัสดีครับผมพบกับเจมส์เกินร้อยอีกแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ เจมส์สิพาไปเบิ้งรถนะครับของลูกค้านะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่าเขาไปเบิ้งนะครับว่ามีจุดใดเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เขาเฮ็ดอย่างเพิ่มเติมให้นะครับผมไปเลยครับผม นี่นะครับรถคันนี้นะครับของลูกค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ กสิมีนะครับ สีนะครับเด่นๆนะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับเห็ดสีใหม่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ลาวนะครับลาว ลาวนิ้วตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับทั้งห้าตัวนะครับเพราะว่า ของเก่านะครับมัน รู้สึกว่ามันสีหักนะครับหลายผมก็เลยเอาออกนะครับ แล้วก็นิ้วนะครับ นิ้วสปริงนะครับ แบบโครเมียมนะครับ นี่นะครับด้านข้างครับ ฝานี่นะครับเปลี่ยนนะครับ ฝาครอบเล่นะครับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ฝาครอบสายพานนะครับ เปลี่ยน ฝาครอบโชคด้านบนนะครับ ฝาหลัง ตัวนี้ใน ใส่โค้งเดิมนะครับ ฝั่ง ถังข้าวนะครับ ฝาครอบสายพานด้านบนครับ แล้วก็ ฝาครอบโซ่นะครับ นี่นะครับเบิ้งโฉมข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอย่างไรแน่ครับผมมักกันบ่ครับ อ่าก็ที่ได้เห็นแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงของตัวรถนะครับผม อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามในที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ แปด ศูนย์ สาม นะครับ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับผม ย้ำอีกแค่หนึ่งเนาะ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ หรือนะครับไปติดตามทั้ง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook อวตารน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามนะครับทั้งช่อง YouTube นะครับ YouTube เจมส์เกินร้อยนะครับ เดี๋ยวผมสิอัพคลิปนะครับ แล้วก็รีวิวรถให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ มักแบบใดมักสไตล์ใดก็ลอง เข้าไปเบิ่งนะครับ อ่า มีหกแปดนะครับ เข้ามาคันหนึ่งนะครับ แต่ว่าติดจองไปแล้วนะครับ กะ รอติดตามนะครับหกสิบแปดของเจมส์เกินร้อยที่เป็นไงนะครับ อ่ากด Subscribe ไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ มื้อนี้นะครับ เจมส์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ